สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบอ่านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีเป็นคลิปอัปเดตนะครับประจำวันที่ 19 ตุลาคมนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถเข้ามาใหม่เยอะเลยนะครับทั้งรถใช้งานในเชิงพาณิชย์นะฮะตู้เย็นเพลาเดิมเพลาลอยนะครับแล้วก็ตัวรถปี 2020 นะครับตอนนี้เนี่ยมีรถเข้ามาที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันสักนิดนึงนะครับในส่วนของ 2 คันแรกเนี่ยนะครับผมบอกก่อนว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเมื่อ วันที่แล้วนะครับรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็คือในส่วนของตัวตู้เย็นนะครับตัวตู้เย็นนะฮะรีโว 2.4 นะครับอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะพร้อมให้คุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเสร็จอีกรอบนึงเดี๋ยวอ่านมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็อีกคันนึงเป็นตัวเพลาลอยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการรถปีนี้นะครับหรือว่าเป็นปี 2020 แท้ๆเลยนะครับก็ต้องเป็นคันนี้เลยรีโว 2.8 นะครับเพลาลอยนะฮะสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ก็เหมือนเช่นกันนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับใครจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนใครซื้อสดก่อนได้ก่อนนะครับโอกาสนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรถเพลาเดิมทางด้านนู้นกันดีกว่าครับโอเคนะครับในส่วนของตัวรถทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเพลาเดิมล้วนเลยนะครับมีคันไหนบ้างเดี๋ยวมาแนะนำให้ดูนะครับสำหรับคันแรกทางฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นตัวตู้ cargo box นะครับวีโก้ 2.5 ตัว J เป็น VN Turbo นะฮะคันนี้เป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้านะครับตู้ cargo box ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องเน้นใช้งานในเชิงที่แบบเป็นตู้พื้นเรียบตู้แห้งอย่างเดียว ขอแนะนำเป็นตัว cargo box เลยนะครับในส่วนของราคานะครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับส่วนต่อมาคันที่2นะครับตัวรีโวเนี่ยที่ร้านของเราเนี่ยนี่คุณลูกค้าน่าจะรู้กันเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแถบเดียวกันเลยนะครับรีโว 2.4 ตัว J Manual นะฮะรถปี 2016 นะครับราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับตอนเดียวราคาไม่เกิน 400,000 ผ่อนไม่เกิน 8,000 นะครับพร้อมอุปกรณ์ครบนะฮะจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะครับล้อแม็กเลือกลายได้จะเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อก็ได้นะครับตู้ทึบเบื้องความสูงได้ หรือว่าจะเอาเป็นตู้เอาเป็นตัวข้อก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการคุณลูกค้าแล้วก็ ในเรื่องของการใช้งานด้วยนะครับเราไม่ได้ fix เราไม่ได้กำหนดอยู่แล้วนะครับตรงนี้คุณลูกค้ามาเลือกสรรเอาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการปีใหม่ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับในเซ็ตของทางนี้เนี่ยสีขาวเนี่ยจะเป็นปี 16 หมดเลยนะครับในส่วนของตัวคันสีเทาดำคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยจะปีใหม่ขึ้นมา up ขึ้นมาปีหนึ่งนะครับก็จะเป็นปี 2017 นะครับรีโว 2.4 ตัว J Manual เหมือนกันนะครับปี 2017 นะฮะแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะครับตัวโฉมเดียวกันรุ่นย่อยตัวเดียวกันนะครับปีใหม่ขึ้นมาปีหนึ่งแล้วก็ของตรงของแต่งนะฮะอุปกรณ์ในการใช้งานทุกอย่างสามารถเลือกสรรได้ตามความต้องการนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการในส่วนของตัวทดเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวรีโวคันนี้เลยนะครับ 2.4 ตัว J ไฟฟ้านะฮะรถปี 2018 นะครับสีเทาเดิมโรงงานรถสวยพร้อมใช้งานนะครับคราวนี้เนี่ยเรามีคุณลูกค้าเลือก 16 17 18 นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครซีเรียสในของตัวเรื่องกระจกนะฮะก็จะขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวราคานะครับอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับนี่คือในเซ็ตของ Toyota ล้วนเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีการจัดทรงจัดโซนอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของแต่งอะไรอย่างนี้คุณลูกค้าสามารถมาเลือกที่ร้านได้อีกทีหนึ่งนะฮะเราดูตรงนี้ไม่พอใจเฮ้ยเดี๋ยวมาเลือกตรงนี้ใหม่อีกทีได้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือในโซนของฝั่งทางโตโยต้านะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูในโซนของรถกระบะแคปกันบ้างไปครับ ในส่วนของรถใช้งานในเชิงพาณิชย์อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือรถกระบะแคปนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Mega Cab Smart Cab หรือว่า Space Cab นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคันแรกนี้กันก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมิตซูบิชิไททันนะครับเป็นตัว All New Triton 2.5 GLX นะครับรถปี 2018 นะครับคันนี้เป็นตัว Mega Cab ตัวเตี้ย ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเรามีส่วนลดให้คุณลูกค้านะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้มาในไลฟ์สดมานะครับแคปคลิปนี้เข้ามาได้นะครับเหลือเพียง 419,000 บาทนะครับราคานี้สุดคุ้มเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเน้นในเรื่องของตัวของแต่งนิดนึงต้องเป็นแบรนด์หลักด้วย แล้วก็ต้องครบด้วยชุดใหญ่เลยนะครับก็จะขอแนะนำเป็นตัวโตโยต้าคันนี้เลยนะครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโว 2.4 ตัว J พัทนะฮะรถปี 2016 นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยตัวของแต่งเนี่ยถือว่าครบเลยนะครับทั้งในส่วนของตัวกระจังหน้าล็อกโคนะครับล้อแม็ก4ล้อจัดทรงตัวรถนะครับตู้ทงตู้ทึบอะไรอย่างนี้พร้อมหมดนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการเซ็ตแบบนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดตัวโตโยต้าไม่ชอบนะครับลองดูเป็นอีซูอีกคันหนึ่งนะครับอีซูนี่ก็จะเป็นตัวเดิมๆโรงงานเลยนะครับเป็นตัว 1.9S นะฮะรถปี 2018 นะครับถ้าเกิดอีซูนี่ก็จะเป็นตัว Spec Cab นะครับอันนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับจะเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อ หรือว่าล้อหลังเป็นกระทะผ่านะครับ14 15 อยู่ที่การใช้งานสายใกล้สายไกลอันนี้ก็มาเลือกดูที่ร้านได้นะครับในส่วนของราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะปีใหม่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโซนของเพลาลอยล้วนๆกันเลยไปครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมจากคุณลูกค้าหลายคนนะครับ แล้วก็มีหลายคนติดต่อเข้ามาสอบถามเยอะมาก เฮ้ยเพลาลอยคุณเหลือหรือเปล่า เพลาลอยคุณเหลือกี่คัน เพลาลอยคุณมีคันไหนบ้างนะครับ แน่นอนอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวเพลาลอยปี 2020 เนี่ยเรามีเข้ามาที่ร้านแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยให้รถมันทำความสะอาดเสร็จอีกนิดนึง เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูที่จอดอยู่นี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับคันแรกนะครับก็จะเป็นตัว Isuzu นะครับเครื่อง 3,000 ตัว S นะฮะคันนี้เป็นเพลาลอยนะครับตอนเดียวเพลาลอย ใส่ตู้ทึบนะครับล้อหน้ามีการแปลงนะครับใส่เป็น 5 รูนะครับแล้วก็รองแรปเตอร์สวยๆหล่อๆเลยนะครับท่อลงหน้าเพลาลอยนะครับกระทะผ่า 14 น็อตล้อใหญ่ยาง XCD นะครับตรงนี้เราเบิกให้ใหม่หมดเลยนะครับในส่วนของตัว All New 3,000 เนี่ยนะครับคันนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวราคาเริ่มต้นเลยนะครับจะอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเงินดาวยอดผ่อนก็จะลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในส่วนของตัว ยอดผ่อนนะครับ 499,000 บาท ดาวเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับก็จะผ่อนอยู่เดือนละ 9,300 เท่านั้นเองนะครับตรงนี้ผมถือว่าสุดคุ้มเลยนะครับเป็นปี 2016 นะครับตัวเครื่อง 3,000 นะฮะตัวนี้เป็นตัวราคาเริ่มต้นเลยนะครับต่อมาเราดูในส่วนด้านนู้นกันต่อนะครับในส่วนของสีบอลเงินคันนี้เนี่ยอันนี้ลูกค้าซื้อสดแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมอัปเดตให้ดูแบบสดๆเลยอันนี้ลูกค้าซื้อสดแล้วเรียบร้อยรอไปส่งจังหวัด อุบลราชธานีนะครับอันนี้เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับรถซื้อสดแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนสีขาวท่านถัดมานะครับส่วนคันนี้ก็จะเป็นปี 2018 นะฮะปีก็จะอัพขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับมีกระจังหน้าโครเมียมนะฮะโลโก้อีซูสีแดงนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าเพลาลอย TCPY คอกแซมเลดดามกระบะบนดามกระบะล่างนะครับ 549,000 บาท ดาวเริ่มต้นนะครับ 29,000 บาทนะครับส่วนต่อมาอีกคันนึงนะฮะก็จะเป็นตัวปี 2019 นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 ตัว S นะครับปี 2019 เพลาลอย TCPY นะครับเดิมๆสวยๆแห้งๆนะครับการใช้งานพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้มีใบวิศวะรองรับให้นะครับสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว All New 3,000 คันสุดท้ายนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของรถที่ช่วงล่างชุดใหญ่นะครับคันนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับเครื่อง 3,000 ตัว S ปี 2019 เพลาลอยนะครับดำกระบะบนดำกระบะล่างนะครับตัวคอกแซมเลดนะฮะตัวรถสีขาวเดิมๆโรงงาน 569,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวโซนอีซูซุนะครับต่อไปเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้ายังไม่จุใจนะครับเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของโทนโตโยต้ากันต่อนะครับไปกันเลยครับในส่วนของตัวโตโยต้านี่นะครับแน่นอนอยู่แล้วโตโยต้าเราจะมีค้ากันนะครับระหว่างตอนเดียวกับตัวที่เป็นรถแคปนะครับแคปเพลาลอยเราก็มีนะฮะก็จะมีเป็นคันนี้เลยนะครับ 2.4 J Plus นะฮะเป็นตัว Smart Cab เพลาลอยนะครับรถปี 2016 นะครับคันนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะฮะรถปี 16 นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นช่วงล่างชุดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับตรงไหนต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงอยากได้ล้อแม็กลายไหนนะครับหรือว่าของตรงของแต่งยังไงเพิ่มเติมอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านได้นะครับคันนี้ก็เหมือนเดิมเช็คอีกเช่นกันนะครับดาวเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวที่เป็นตอนเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Revo 2.8 J Plus นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเพา L นะฮะเป็นตัวเพา L นะครับรถปี 2017 นะครับราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับสีขาวนะครับเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็น A1 นะครับ 519,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับโอเคแล้วคันสุดท้ายในส่วนของตัว Revo นะครับคันนี้เนี่ยต้องขอแนะนำเลยสวยหล่อครบปีใหม่การใช้งานน้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับนั่นคือในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.8 J Plus แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะปีใหม่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นปี 2018 นะครับและในส่วนของตัวราคาเนี่ยอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับสีเทาดำเมทัลลิกนะฮะแม็กคู่หน้าขอบ 17 เพลาลอย TCPY ท่อลงหน้าเพลานะครับดำกระบะบนดำกระบะล่างสวยเลยครบเลยนะครับทุกคันที่เราดูมาเนี่ยตั้งแต่ในเริ่มต้นเนี่ยนะครับคุณลูกค้าต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับไม่ต้องคุณลูกค้าต้องเสียอะไรเพิ่มเติมครับไม่ต้องนะครับในเรื่องของตัวเงินดาวเนี่ยอยู่ที่เครดิตคนซื้อนะครับแล้วก็อาชีพของคนซื้อรายได้ของคนซื้อนะครับองค์ประกอบอะไรต่างๆมากมายนะฮะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจดูคลิปนี้แล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเกิดงานที่เราวิ่งเป็นเพลาลอยเราก็มีรองรับให้ถ้าเกิดงานที่เราวิ่งเป็นเพลาเดิมเราก็มีรองรับให้นะครับตัวรถทุก segment ทุกหลายแบบนะครับทุกการใช้งานเรามีตอบโจทย์ตรงนั้นแน่นอนนะครับขอให้คุณลูกค้าสนใจอยากออกรถใช้งานจริงๆทักติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้สำหรับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับใครสนใจเพลาลอยที่จอดอยู่นี้นะครับหรือว่าตัวเพลาเดิมติดต่อมาได้เลยนะครับมาทดลองขับได้มาดูตัวที่ร้านได้รถสวยพร้อมใช้งานนะครับที่ร้านเราเนี่ยถือว่าครบจบภายในร้านเดียวสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ